ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุนน้อยทั้งหลายนะฮะวันนี้พี่โนดมาเกม Mahjong 2นั่นเองนะฮะ มาเล่นกันหน่อยเหอะไม่ได้เล่นนานแล้วไปดู bet กันก่อนนะ bet ต่ำอยู่ที่1สูงสุดจะอยู่ที่ 1,000 นั่นเองนะฮะเพื่อนเราเริ่มที่ bet 5 กันเลยดีกว่า มาดูอัตราการจ่ายกันสักแป๊บนะก่อนไปลุยกันนะฮะเพื่อนจะมี scatter ตัว Y แพงสุดหน้าเขียวลงมาหน้าแดงที่เหลือก็ไล่ลงมาถูกสุดจะเป็นไอ้2ขีดนี่นะเพื่อนหน้ากระดานเกมประมาณนี้ไอตัวสีทองถ้ามันเข้า1ทีมันจะกลายเป็นตัว Y ให้เรานะฮะเพื่อน ตัวคูณก็จะเป็น 1 2 3 5 ถ้ามันเข้า free game ก็จะเพิ่มไปอีกแบบนั่นเอง scatter 3ตัวไปถ้าเข้า free game ตรงกลางจะเป็นแถวทองให้หมดเลยนะ ก็ถ้าเกิดเข้าก็กลายเป็นตัว Y นั่นแหละก็รอลุ้นกันเองนะแต่ละท่านนะไม่เหมือนกันนะฮะ มา auto เลยหาที่ bet 5กันนะฮะเพื่อนเพื่อนเพื่อนวันนี้พี่โนดมากับทุนแค่100นั่นเองนะฮะ มาเด็โอ้โหมาเด็ มาต่อเด็ มาหน่อยมาหน่อย ไม่มาพอกดเทอร์โบปุ๊บเข้าเลยนะเมื่อกี้มาไม่มาว่ะอ่ะยังไง แต่พี่โนดก็จะใช้แค่เทคนิคเดิมๆนั่นเพื่อนเทคนิคแบบว่าก็ ไล่ bet เอานะไล่ขั้นไปทีละขั้นทีละขั้นไม่จำเป็นต้องแบบว่าค้างอยู่ bet เดิมเล่นแต่ bet แบบว่าที่เดิมๆนะ บาง bet ที่มันเข้าแล้วมันอาจจะไม่เข้าอีกก็ได้นะเพื่อนอย่าไปฝืนนะบางทีสมมติเรา bet สมมติ bet 5พี่โนตเข้าแล้ว750แต่พี่โนตจะเพิ่มเลยพี่โนตจะไม่อยู่ซ้ำนะเพราะ พี่โนตถือว่าเรามีทุนแล้วเราก็ขยับ bet หน่อยดีกว่าไปที่ bet 10ก่อนก็แบบว่า สมมติถ้าเกิดเพื่อนๆเล่น bet 5แล้วมันเข้า1ทีใช่ไหมถ้ามันเข้าแล้ว เพื่อนๆอยากรอลุ้นอีกถ้าหมุนไปสักพักนึงสัก10-20ทีไม่เข้าแล้วมันก็อาจจะไม่เข้านะเพื่อนๆเพื่อนๆควรแบบว่าขยับ bet ดูนะขยับเพิ่มดูหรือไม่ก็ลดดูนะไม่จำเป็นต้องเพิ่มอย่างเดียวนะฮะเพื่อน ก็มานี้นะสูตรพี่โนดนะ มาต่อมีต่อหรือเปล่า มาดิฮะ วันนี้พี่โนดจะได้กลับไปสักเท่าไหร่มา หรือว่าจะไม่เหลือออกไปเลย และอีกอย่างหนึ่งขอเตือนเด็กๆต่ำกว่า18ปีนะไม่ควรทำตามพี่โนดนะ เข้าใจไหมไอ้หนูพี่โนดเตือนหลายครั้งแล้วนะแต่ถ้าผู้ใหญ่ท่านใดอยากลองก็ใต้คอมเมนต์นะพี่โนดปักหมุดไว้แล้ว รับรองเลยรวยแน่นอนนะฮะรวยแน่นอนต้องลองนะของนี้ลองแล้วจะรู้นะฮะ มามัวแต่ดูมันคงไม่ได้นะต้องลองนะแบบนี้มาเลย มาต่อย ไม่มาว่ะโห อ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่ วิ่งไป 210.50 นะฮะ ไปเพิ่ม bet ที่30นะ bet 30นี่จะรุ่งหรือร่วงก็มาดูกันอีกทีนะฮะ มาดิยังไงต่อยังไงต่อยังไงยังไงไม่มายังนิ่งกว่าจะมาต่ออีกเท่าไหร่36มาต่ออีกเท่าไหร่410จังหวะนี้ 125มาเฉยโอ้มาเฉยเลยว่ะเฮ้ย 3,634.50 นั่นเองนะฮะเพื่อนๆอยู่ๆจะมาก็มาเฉยว่ะยังไงเอ้ย scatter โอ้โห4ตัวจังหวะนี้ตัวที่5มีหรือเปล่าไม่มีโอ้โหอะไรวะเมื่อกี้เข้าหมุนมาอีกทีนึงแล้วก็มาอีกทีนึง scatter เข้าต่ออีก4ตัวนะฮะเพื่อนเอาว่ะ12รอบจะกลับไปที่เท่าไหร่จะจบไปที่เท่าไหร่ bet 30เรานั่นเองนะตัวคูณก็จะเพิ่มเป็น2 4 60นะฮะเพื่อนโอ้โหแถวกลางตัววายมาเลยมาจังหวะนี้720ยังไงต่อคูณ10ไม่มาโอ้โหพี่โน่สังเกตหลายรอบแล้วเวลาถึงคูณ10ทีไรนี่มันชอบหยุดตลอดเลยนะ 2,691 นะฮะเพื่อนเอาว่ะเฮ้ย ยังไงต่อมาดิ
二条
ยังไงยังไงต่อ ไม่มาต่อว่ะ ยังไงยังไง ยังไง มาดิวาย2ช่องนี้ยังไงต่อมาต่ออีกเท่าไหร่558มีต่อไม่มีโอ้โหถ้าเมื่อกี้เข้าต่อนี่วาย2ช่องนี่มีสวยเลยนะ แต่ไม่มานะฮะเพื่อน ยังไงต่อยังไงต่อ ยังไง ไม่มา มาเบาๆไปก่อน60ยังไงต่อมาต่ออีก144คูณ6ว่าไงคูณ6ไม่มานะโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเอาเทคนิคของพี่โน้ตไปใช้ดูได้นะหรือไม่ก็ไปลองปรับเปลี่ยนกันดูได้นะการไล่ bet แต่ละขั้นนะหรือว่าเพื่อนๆมีสูตรแนะนำมีเทคนิคดีๆแนะนำพี่โน้ตก็คอมเมนต์บอกกันได้นะพี่โน้ตก็จะเอามาลองใช้ดูนะฮะเพื่อนๆเราอย่างงกเทคนิคกันเลยนะมีดีก็แบ่งปันกันนะฮะเพื่อน มาวาย2ช่อง มาต่ออีก276ยังไงต่อมาต่ออีก 27.00ไม่มา เวลาคูณ10นี่ไม่ค่อยอยากจะมาเลยนะ มาเบาๆยังไงมาต่ออีก360ยังไงต่อ ไม่มายังไงยังไง อีก3รอบสุดท้ายกับ bet 30นะฮะ มาต่ออีก576มาต่อไหมมาต่ออีก270ยังไงต่อก็มาต่อดิฮะ คูณ10แล้วก็หยุดอีกแล้วนะเหมือนที่คาดการไว้เป๊ะเลย894นะฮะเพื่อนๆจังหวะเมื่อกี้ มาต่อดิมาต่อดิมาต่อดิฮะจังหวะนี้ยังไงไม่มา รอบสุดท้ายว่าไงรอบสุดท้าย ยังไงยังไม่มาว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
东园一点红。
มาดิ ยังไงต่อยังไงมาดิมาโหรอบสุดท้ายก็จบที่ 506.99 นะฮะเพื่อน วันนี้พี่โน้ตก็น่าพอแค่นี้แหละขอย้ำอีกทีกันเด็กๆน้องๆหนูๆต่ำกว่า18ไม่ควรทำตามนะใครอยากรวยก็ใต้คอมเมนต์นะปักหมุดไว้แล้วแต่ต่ำกว่า18ไม่ต้องนะวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะจ๊ะขอกราบสวัสดีนะครับผม